อัปเดต 3 เรื่องราวของวงการ AI CEO Google เผย AI จะช่วยป้องกันภัยไซเบอร์ พร้อมปิดทางทำกินมิจฉาชีพ อีลอน มัสก์ฟ้อง open ai ข้อหาทำให้ AI เป็นภัยกับมนุษยชาติ และ CEO nvidia แนะคนรุ่นใหม่ไม่จำเป็นต้องไปเรียนเขียนโค้ด เนื่องจากในอนาคต AI จะเข้ามาช่วยเขียน ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ AI นะครับ ซึ่งไม่ได้อัปเดตแป๊บเดียวนะครับ มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นถึง 3 เรื่องเลยทีเดียว โดยเรื่องแรกนะครับก็เป็นข่าวดีที่ CEO ของ Google ได้ออกมาเผยว่า AI ของ Google จะช่วยให้มีการตรวจจับและตอบสนองต่อภัยคุกคามได้รวดเร็วขึ้น โดยข่าวนี้นะครับก็มาจากสื่อ cnbc.com ซึ่งก็ได้บอกว่า AI จะช่วยลดเวลาในการตรวจจับการโจมตี และการตอบโต้ของผู้ไม่ประสงค์ดี รวมถึง AI นะครับจะช่วยดูแลและรักษาความปลอดภัย โดยใช้เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยต่อไปนะครับ AI จะอยู่ในจุดเปลี่ยนสำคัญ ซึ่งผู้ที่กำหนดนโยบาย ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัย และภาคประชาสังคม มีโอกาสที่จะได้รับสมดุลด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ ซึ่งภาคเอกชนนะครับตกลงที่จะใช้ข้อควรระวังที่เหมาะสม เพื่อป้องกันไม่ให้มีการใช้เครื่องมือ AI ในทางที่ผิด ซึ่งตอนนี้นะครับ AI กำลังถูกใช้ทั้งฝ่ายดีและฝ่ายร้าย อย่างที่เป็นเรื่องใหญ่ๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของแฮกเกอร์ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐ ซึ่งจะใช้ AI เพิ่มศักยภาพในการหลอกลวงเป้าหมาย ซึ่งเรื่องของ Cyber Attack นะครับ ก็ได้สร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจโลกไปถึง 8 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในปี 2566 ซึ่งอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น 10 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในปี 2568 ตามรายงานของบริษัทวิจัยทาง Cyber Security ซึ่ง AI ของ Google ที่จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยทางออนไลน์นะครับ มีชื่อว่า Magika ซึ่งเป็น Open Source ที่มีเป้าหมายเพื่อช่วยให้ผู้ใช้ตรวจจับมัลแวร์รวมถึงซอฟต์แวร์ที่เป็นอันตราย ซึ่งตัว Magika นี้นะครับ ได้ถูกนำไปใช้ใน Google Chrome รวมถึง Gmail แล้ว ข่าวต่อมานะครับ มาจาก Courthouse News Service ซึ่งมีการรายงานว่าทางคุณอีลอน มัสก์ได้ยื่นฟ้อง open ai บริษัทผู้พัฒนาโมเดลภาษาปัญญาประดิษฐ์ต่อศาลแคลิฟอร์เนีย ในข้อหาละเมิดสัญญาที่ระบุว่าการสร้างบริษัทนี้เพื่อพัฒนา AI ให้เป็นประโยชน์กับมนุษยชาติ หลังจากปัจจุบันที่ open ai ได้รับการสนับสนุนจาก Microsoft รวมถึงมีทิศทางการดำเนินงานไปสู่กระบวนการเชิงพาณิชย์ พร้อมกับกล่าวหาว่าบริษัททั้งสองได้ละเมิดสัญญา ในการก่อตั้งบริษัทที่จะพัฒนาซอฟต์แวร์เสรีหรือว่า Open Source Software รวมถึงการทำธุรกิจโดยมิชอบ และการละเมิดหลักความไว้วางใจ ซึ่งรวมถึงการทำธุรกิจอย่างมีจริยธรรม ซึ่งทางคุณอีลอน มัสก์นะครับได้ยื่นเรื่องต่อศาลเพื่อขอให้พิจารณาตัดสินไม่ให้ open ai และ Microsoft หากำไรใดๆกับปัญญาประดิษฐ์ทั่วไป ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของบริษัทในการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์และเป็นจุดสูงสุดของปัญญาประดิษฐ์ในโลกนี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งทางฝั่ง open ai ยังไม่ได้มีการแสดงความคิดเห็นใดๆนะครับเกี่ยวกับการยื่นฟ้องของคุณอีลอน มัสก์ในครั้งนี้ ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของการออกมาพูดของ CEO nvidia นะครับซึ่งได้กล่าวว่าในอนาคตของโลกใบนี้ AI จะเข้ามามีบทบาทสำคัญ ตลอดจนผลกระทบที่เกิดขึ้น ด้วยความก้าวหน้าทางการทำงานของพวกเราทุกคน ซึ่งก็มีคนสรุปมานะครับว่าแนวทางการเรียนรู้ในเรื่องของวิธีการเขียนโค้ดโปรแกรม หรือว่าการสอนการสร้างโปรแกรมให้กับเด็กๆ หรือกระทั่งการตั้งเป้าหมายการทำงานในสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นสาขายอดนิยมในช่วง 10-15 ปีที่ผ่านมา อาจจะไม่มีความสำคัญอีกต่อไป ซึ่งหลังจากที่มีการสรุปมาแบบนี้แล้วนะครับอาจจะดูย้อนแย้ง เนื่องจากความสำเร็จในวงการไอทีทำให้โปรแกรมต่างๆ สามารถทำงานอัตโนมัติได้มากขึ้น ซึ่งอาจจะต้องการผู้เชี่ยวชาญในด้านเทคโนโลยีและคนทำงานในสายนี้ ดังนั้นความต้องการของผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีและคนทำงานในสายนี้อาจจะลดลงในระยะยาว ซึ่งทาง CEO จาก nvidia นะครับก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าตลอดระยะเวลา 10-15 ปีที่ผ่านมา แทบทุกคนที่มานั่งบนเวที เหมือนกับที่เขามานั่งอธิบายในงานต่างๆ มักจะพูดว่าการสอนวิทยาการคอมพิวเตอร์ให้เด็กๆเป็นเรื่องสำคัญ และทุกคนควรจะเรียนรู้วิธีการเขียนโปรแกรม แต่ความจริงแล้วตอนนี้เหตุการณ์แทบจะตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง ซึ่งเป็นงานของโปรแกรมเมอร์ที่จะสร้างสรรค์เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ในแบบที่ไม่มีใครจำเป็นต้องเขียนโปรแกรมเอง และภาษาสำหรับโปรแกรมนั้นก็คือมนุษย์ทุกคนบนโลก ซึ่งในเวลานี้นะครับแต่ละคนก็สามารถเป็นโปรแกรมเมอร์ด้วยกันได้ทั้งสิ้น และนี่คือปาฏิหาริย์แห่งปัญญาประดิษฐ์ งานของมนุษย์ในอนาคตนะครับจะมีความเจาะจงลงไปในความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ในสาขาต่างๆ การผลิตการทำเกษตรกรรม การก่อสร้างการศึกษา เรื่องของวิศวกรรมและอื่นๆ การทำความเข้าใจและการใช้ความท้าทายในเทคโนโลยี อันชาญฉลาด ช่วยให้เราเข้าถึงวิธีการแก้ปัญหาโดยไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเป็นเดือน หรือเป็นปีเพื่อพัฒนาซอฟต์แวร์ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราต่างก็เรียนรู้หรือไม่ก็ได้รับคำแนะนำให้เรียนรู้วิธีการเขียนโค้ดมาตลอด เพราะว่านั่นเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้มนุษย์มีปฏิสัมพันธ์กับคอมพิวเตอร์ อย่างเช่น หากเราอยากจะให้เครื่องจักรทำอะไรสักอย่างนะครับ เราก็ต้องเรียนรู้ว่าจะพูดคุยกับมันยังไง ซึ่งเราก็ต้องโปรแกรมให้กับมัน แต่ว่าการพัฒนา AI จะเป็นไปอย่างว่องไวและทำให้ทักษะเหล่านี้ ไร้ความจำเป็นสำหรับคนส่วนใหญ่ ซึ่งในสมัยก่อนนะครับ อาจจะเรียกได้ว่าต้องมีการโปรแกรมหรือว่าเขียนโค้ดป้อนคำสั่งในการทำงาน โดยใช้เวลายาวนานถึงหลายสัปดาห์ แต่ปัจจุบันนะครับ AI ทำให้สำเร็จได้ภายในเวลาไม่กี่นาที และในอนาคต AI จะพัฒนาเร็วขึ้นอย่างก้าวกระโดด ซึ่งเมื่อไปถึงจุดนั้นนะครับ เราจะรู้ได้ว่าเราต้องการให้ AI ทำอะไรบ้าง เพราะแม้ปัญญาประดิษฐ์จะสามารถเสนอไอเดียใหม่ๆได้มากมายแค่ไหน ก็ไม่มีทางรู้ลึกรู้จริง เกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการทำงานของเรา มากกว่าคำสั่งหรือว่าข้อมูลที่เราป้อนให้ AI อีกทั้งเวลาของเรายังมีจำกัด หากเราใช้เวลาไปกับสิ่งสิ่งหนึ่งมากๆ เราอาจจะไม่มีเวลาไปพัฒนาสิ่งอื่น ซึ่งจะมีสักกี่คนนะครับที่มีความเป็นเลิศในด้านการเขียนโปรแกรม ในส่วนนี้นะครับก็มีคำถามเล็กๆขึ้นมานะครับว่าถ้าหาก AI เขียนโปรแกรมผิดพลาดขึ้นมานะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันผิดพลาดตรงไหน แล้วต้องแก้ไขที่จุดไหนนะครับ หรือว่าต้องเขียนคำสั่งให้ AI เขียนโปรแกรมขึ้นมาใหม่เลย หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน Tech Thailand อย่าลืมวันนี้